พี่ตุล Blue Eye Samurai เออ
ครับ
ๆ คุณตุลเอา Blue Eye Samurai สักนิดหนึ่งครับ
Blue Eye Samurai เนี่ย
อา ๆ ๆ
ตามชื่อเลยครับ มันเป็นซามูไรตาสีฟ้านะฮะ อี พี หนึ่ง เนี่ยเขาประกาศชัดเจนเลย อาจจะสปอย อี พี หนึ่ง เล็กน้อยนะฮะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็เฉลยว่าเป็นผู้หญิง แต่เราเอะใจตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วว่าเป็นรูปร่างผอมบางนะฮะ แล้วก็เสียงพากย์เนี่ยมันเป็นเสียงผู้หญิงห้าวๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกใจขนาดนั้น โอเค แต่มันก็น่าสนใจ ต้นเรื่องไปจนถึงเกือบกลางเรื่องเรายังไม่รู้สึกอะไรมาก แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีและน่าเบื่อนะ ภารกิจของเขาเนี่ยเขาด้วยความที่เป็น Blue Eye Samurai มันคือประเด็นนี้เลย มันเป็นสมัยที่
อ๋อตาฟ้าเหมือนฝรั่งงั้นใช่ไหม?
เอ่อ ฝรั่งเป็น เป็นลูกผสม
อ๋อ
เออ มันเป็นลูกผสมแล้วก็
เหมือน ยามาดะ ซามูไรอโยธยางั้นใช่ไหม? ไอ้เทียน
ไม่ ๆแต่นี่มันเกิดขึ้นในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นยุคเอโดะที่เขาปิดประเทศ
อ๋อเหมือนอะไรอะ
เออ
เหมือนไอ้คนดำที่อยู่ในยุค ใช่ไหม เหมือนไอ้คนดำอยู่ในเอโดะเหมือนกัน
เออ เออๆซซึรุเกะ
อย่างงั้นใช่ไหม?
อะไรอะ อะไรนั่นน่ะเออ
เออไอ้ที่ที่ Chadwick Boseman จะเล่นแล้วมันตายไปเสียก่อนไม่ได้เล่นน่ะ
ใช่ๆ
อาๆ
ๆ ๆ นั่นแหละแล้วพอปิดประเทศปุ๊บ
ๆเซนส์อย่างงั้นอ๋อ
เขาก็คงมีปัญหาว่า ก็เป็นชาตินิยมสุด ๆ แล้วก็ไอ้เด็กที่เป็นลูกผสมเนี่ยมันคือชนชั้นต่ำ เออมันเป็นชนชั้นต่ำ
อ๋อไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้นางเอกนี่ พระเอกนี่เป็นลูกผสม
ใช่ มันเป็นลูกผสมแต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันก็เลยจะไปตามล่าไอ้
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งอา
สี่ ตัวการที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ ให้มันกลายเป็นลูกครึ่ง แล้วก็ถูกสังคมรังเกียจ อะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็พ่อมันพ่อแม่มันนี่
เออ มันมีซ่อนอะไรแบบนี้อยู่ ตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลยว่า สุดท้ายแล้วจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ เออมันทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่าง
อาๆ ๆๆ ๆอะฮะ
แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ๆ
อะไรประมาณเนี้ย
อาๆ ๆ ๆ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือไอ้ตัว ตัวเอกของเรื่องเนี่ย โอเค มันแบก มันแบกเรื่องแกนเรื่องทั้งเรื่องอยู่แล้ว แต่ว่านอกเหนือจากนั้นแล้วมันมีตัวละครอื่นที่น่าสนใจอีก สาม ตัวนะครับ นั่นก็คือตัว เขาเรียกว่าชื่อตัว Taigen Taigen เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ถ้าคุณดูผมดูพี่ต่อดูอาจจะเกาะตัวนี้ เป็นไปได้ว่าเราจะเกาะตัวนี้ เพราะมันเป็นซามูไรเท่ๆคนหนึ่งที่แบบอีโก้จัดๆ แล้วก็เท่ๆอะไรประมาณเนี้ย แต่กลายเป็นว่าตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวละครผู้หญิงนะครับ เออ แล้วก็ Ringo Ringo ก็คือไอ้มือด้วน Ringo นี่เป็นตัวอ้วนๆ เป็นตัวเหมือนดูภายนอกมันเหมือนเป็นพวก loser อะ เออ แต่กลายเป็นว่าไอ้นี่มันก็เก่งไปอีกทางหนึ่ง คือมันมาจากบ้านที่ทำ อ่า ราเมงอร่อย อะไรอย่างเงี้ย เออ ราเมงอร่อยบะหมี่อร่อย
เออเขาไปด้วยกันเหรอ?
เออ เขาไปด้วยกัน เขาก็ฝากตัวขอไปเป็นศิษย์ของตัวเอกตัวเรื่องเนี้ย
อะฮะ
เออ ก็มี มีทั้งหมดตัวหลักๆมีสี่ตัว แต่กลายเป็นว่าผมมาดูไปดูมาเนี่ย
อะฮะ
ผมกลับชอบตัวละคร Akemi เออ Akemi ตัวละครผู้หญิง กลายเป็นว่าตัวละคร
อะฮะ
Akemi อะโคตรมีมิติเลย Akemi เนี่ยก็คือตามเนื้อเรื่องเลยฮะ ก็คือตามยุคตามสมัยเลย ก็เป็นตัวละครที่หญิงเกิดในวัง เหมือนเหมือนจะชีวิตดีอะอยู่ในวังชีวิตจะดีแต่ว่า
อะฮะ
สุดท้ายพออยู่ในยุคนั้นก็ถูกเหยียดอะสุดท้ายมันก็เหมือนเป็นมึงก็สุดท้ายมึงก็ต้องไปเป็นเครื่องมือทางเพศก็ถูกจับคุมถุงชนอะไรประมาณเนี้ยแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งอะ Akemi พอไปเผชิญโลกภายนอกหนีออกจากวังไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เหมือนขนบหนังบางเรื่องหรือหนังหลายเรื่องที่เราเดาว่าเอ้ยมันจะกลายเป็นผู้หญิงกล้าแล้วออกมาถือดาบต่อสู้อะไรไม่ใช่เขาก็เขาก็ใช้ความเป็นหญิงของเขานั่นแหละที่ที่ต่อสู้เพื่อตัวเองแล้วกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ Taigen ที่เป็นตัวละครซามูไรเท่ๆกับตัว Akemi อ่ะที่เหมือนจะมีความสัมพันธ์กันตอนตอนต้นเรื่องอ่ะพูดเยอะไม่ได้สุดท้ายแล้วมันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออความคิดหรือการเดินทางของตัวละครเนี่ยมันเปลี่ยนไปเออผมกลายเป็นว่าผมเกาะตัวละคร Akemi เฉยเลย ซึ่งเท่าที่นึกเร็วๆตอนเนี้ยแทบไม่เกิดขึ้นกับตัวผมเลยนะว่าถ้ามันมีตัวละครสัก สามสี่ ตัวเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเกาะตัวละครผู้ชายหรือพระเอกเท่ๆคนนึงหรืออ่ะอย่างเป็นเซนเซย่าเนี่ยผมก็จะเกาะอิคิเพราะแม่งเท่ดีหรือว่ายูยูฮากุโชผมก็เกาะฮิเอมันเท่ดีแต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้ผมเกาะ Akemi เว้ยแต่ว่าอ่ะอย่างที่คุณทัศนียาบอกว่าไม่แนะนำเลยนะให้เด็กดูนะครับเพราะว่ามันมีภาพความรุนแรง มันไม่ใช่ความรุนแรงอย่างเดียวไอ้เรื่องเพศเนี่ยมันก็ถึงพริกถึงขิงมาก เออตัวละครชายนี่โทงโทงเลยนะถือว่าเป็นเป็นแอนิเมชันที่ดีมากๆและสนุกมากเรื่องหนึ่งทำให้ผมหายคิดถึงอาเคนได้ประมาณหนึ่งเลย ลายเส้นก็สวยลายเส้นก็สวยลายเส้นอารมณ์เหมือนดูมู่หลานน่ะ
แล้วมันสู้กับใคร เป็นแบบเดินทางเหรอ ก็คือเดินทาง
ก็เหมือนชาวบ้านอยู่บ้านตีดาบแล้วก็แบบมีความแค้นแล้วก็มีปลายทางอยู่ที่ปราสาทหลังนั้นแล้วจะขึ้นไปสู่ปราสาทเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ระหว่างทางเนี่ยเออมันมีการเล่าเรื่องที่แบบเรื่องไม่ยากดูได้ง่ายๆเลยแต่ว่ามันมีความเออมันมีเลเวลที่น่าสนใจเออไอตัวละครคืออาโบจาฟาวเลอร์ใช่ไอตัวฟาวเลอร์เนี่ยเป็น เป็นตัวละครฝรั่งที่ไอ้ Blue Eye Samurai เนี่ยจะเข้าไปแก้แค้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยท้ายเรื่องเนี่ยมันมันมีภาคต่ออยู่แล้วแน่นอนแต่ผมไม่บอกแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเออแต่ถือว่าใครที่สรรหากำลังมองหาแอนิเมชันสนุกสนุกมากๆเรื่องนึงเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะในผมผมรวมกับซีรีส์เลยนะผมรวมกับซีรีส์ทั่วไปผมไม่แยกว่ามันต้องต้องเป็นแอนิเมชันนะอยู่ในโหมดซีรีส์ที่ผม ผมดูสัปดาห์เดียวหมดแล้วผมดูทุกวันก่อนนอนตั้งเป็น routine เลยว่าก่อนนอนกูจะดูหนึ่งตอนก่อนนอนกูจะดูหนึ่งตอนแล้วมันติดจริงๆมันติดแล้วมันนึกถึงจริงๆแบบ เชี่ยยังไงต่อยังไงต่อวะอะไรเงี้ยสนุกมากนะสนุกมากจริงๆนะครับก็เป็นซีรีส์แอนิเมชันเรื่องที่แนะนำจริงๆนะฮะ Blue Eye Samurai แต่ว่าอย่างที่บอก
มีพากย์ไทยไหมครับ?
มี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 ผมดูพากย์ไทยเลยแหละสนุกมากจริงๆแต่ว่าใครมีลูกมีเด็กเล็กอย่าไปดูกับลูกกับเด็กเล็กเลยครับแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยแฟน Viewfinder เราดูเนี่ยผมแนะนำเลยว่าสนุกสนุกจริงๆตัวละครหลักถ้าเราไม่เกาะตัวนั้นจริงๆเนี่ยเราเกาะตัวอื่นได้เชื่อผมเออเราเกาะ Ringo ก็ได้ Ringo ตัวนี้ก็เจ๋งเออตัวนี้ก็เจ๋งเป็นตัวที่มีความฝันตอนแรกมีความฝันอยากเป็นซามูไร เออ แต่สุดท้ายกว้างๆเนี่ยเขาก็พูดบอกว่าเขาอยากเป็น somebody อะไรก็ได้ที่เฉพาะทางแล้วยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งในยุคนั้นมันมียิ่งใหญ่แค่สี่ทาง ก็คือยิ่งใหญ่แบบชาวนา ยิ่งใหญ่แบบช่างฝีมือ ยิ่งใหญ่แบบพ่อค้า หรือจะยิ่งใหญ่แบบนักรบอะไรอย่างเงี้ย เออ Ringo ก็เป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนดูก็จะรักตัวละครนี้เหมือนกันนะแม้กระทั่ง Taigen เนี่ย Taigen ตัวแรกๆที่มันโผล่มาเรานึกว่าเอาพุ่งตรงอ่ะ อี พี หนึ่งก็นึกว่าเป็นตัวเลวอ่ะ สุดท้ายเอ้ยเอ้ยโหแม่งเท่ว่ะ เออ แต่สุดท้ายพอดูดูไป เอ้ยกลายเป็นว่าผมแม่งชอบตัวละครผู้หญิงว่ะ ผมว่ายิ่งยิ่ง คุณผู้หญิงที่ฟังอยู่ตอนนี้เออดูแล้วจะยิ่งแบบรู้สึกว่าแบบเออตัว Akemi แม่งเจ๋งดีว่ะ เรื่อง Blue Eye Samurai นะครับคุณอานนท์ Blue Eye Samurai ทาง Netflix ครับผมนะครับ สนุกสนุกมาก มีกี่ตอนคะจะไปดูบ้างคะอ่าแปดตอนครับคุณอาชิรดาครับ
เอ่อ